การแก้ปัญหาดูหนังผีอินเดียแล้วกรี๊ดสนั่นและร้องไห้ตลอดทั้งวัน สวัสดีครับ พบกับช่อง MeoStar Family TV ครับ วันนี้จะมีวิธีการแก้ปัญหาดูหนังผีอินเดีย แล้วกรี๊ดสนั่นทำให้หวาดเกลียดหวาดกลัวไปชมกันเลยครับ และอย่าคอมเมนต์คำหยาบคายมาก เพราะถ้าคอมเมนต์หยาบคายแล้ว ก็โดนคุกคามแน่ๆใน YouTube นะครับ 6 อันดับที่ไม่สามารถดูหนังผี คำเตือน คลิปนี้เป็นหนังที่ดูได้หรือดูไม่ได้ ไปชมกันเลยครับ อายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆดูแล้ว อย่าไปดูอันอื่นนะคะ ถ้าดูอันอื่นจะเป็นฉากสุดท้ายของผีในหนังสยองขวัญอินเดียนะคะ อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 อันดับ 6 สุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะตอบคำถามให้ดูนะคะ ตอบคำถามแบบงงๆด้วยนะคะ มี 6 ข้อนะครับ เดี๋ยวจะสอบปลายภาคแล้วนะครับ ในโรงเรียนมีโอนะครับ ข้อสอบมีทั้งหมด 6 ข้อ มีดังนี้ และสุดท้ายนี้นะครับ หนังสยองขวัญเนี่ย ดูแล้วในอินเดียเนี่ย หวาดเกลียดหวาดกลัวแค่ไหน เดี๋ยวตอบคำถามไว้เร็วๆนี้นะ ขอบคุณติดตามรับชมใน channel มาตลอด และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ และกดติดตามกดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้นะครับ เพียงเป็นการแสดงเท่านั้น และตัดต่อวิดีโอไปเรื่อยนะคะ และพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย